โอเคครับผมเกมเริ่มขึ้นครับ เข้าเครื่องเลยครับเราเนี่ย ฮันเตอร์โดดลงมาจากชั้นสองครับ ตัวอะไรอะมองไม่เห็น เห็น เห็นนิดๆแต่มองไม่เห็นว่าตัวอะไรนะครับ ต้องเพ่งแล้วเพ่งอีก หมออีกา นั่นไง เจอเราละ เราเจอเราละ ผู้ล่าอยู่ใกล้ๆฉันครับผม เขาดักหน้าด้วยแฮะ อ้าวเฮ้ย โอ้เพิ่มความเร็วนิดนึง อื้อหือเขาหลอกแสง เขาหลอกแสงครับ โอ้โหสะกดได้พอดีเลย หนึ่งเครื่องครับผม อ๋อย นั่งด้วยกันนะ <laughs> สองคน โอเคครับ ตัวอีกหนึ่งเครื่องแล้ว สบายใจ โอ้ย ต้องบอกว่าจุกไม่ได้ดูเครื่องเลยนะ มาช่วยฉันด้วยครับ คนน่าจะเหลือนะครับผม มาช่วยฉันด้วย อันนี้ต้องมา เดี๋ยวก่อนนะ มีซ่อมอยู่สอง สองคนครับ โดนซ่อมนะครับ ทางนี้มาช่วยกันหน่อยครับผม ต้องมากันอย่างน้อยสองคนนะครับ มาช่วยฉันด้วยสิ ไม่มีคนมานะครับ มีน้องนักประพันธ์มาคนเดียวนะครับ เกม เกมนี้ดีทุกอย่างนะครับ จุกดี ช่วยดี เสียอย่างเดียวจุดไม่ดี <laughs> พี่คิวว่า มันจริงนะ ขออนุญาตไปก่อน ขอโทษครับ เมื่อกี้ไม่มีน้องนักประพันธ์นะครับ ดูผิด น้องบอกมีคนแกง เกิดอะไรขึ้นครับผม อ๋อมีนักประพันธ์ มีจริงด้วย มี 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 มีที่นั่งอยู่ น้องมาช่วยเรานะ เพิ่มความเร็ว ซื้อน้ำ ซื้อปืน ปืนซื้อไม่ได้ ซื้อเหล้าก่อน โอ้ ซื้ออะไรไม่ได้เลย ทางลับอยู่ตรงนี้ครับผม ชะแลงอยู่ตรงไหนอะ ไม่พี่คิวหาชะแลงไม่เจออะ แสดงมีคนซื้อซื้อชะแลงแล้วนะครับ ทางลับอยู่ตรงนี้ มีคนจุดไม่เก้าเก้าค่ะ แล้วพี่คิวทำไงดีเนี่ย น้องนักประพันธ์ช่วยน้องก่อน ไม่รู้ช่วยยังไงครับ ได้แต่บล็อกอย่างเดียว ไม่มีอะไรช่วยนะ อือ อุ้ยหมดตาแดงละ กรุ๊ปกัน กรุ๊ปกันข้างบนเลย กรุ๊ปกัน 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 อ๋อไม่กรุ๊ปเหรอ โอเคนี้ไป ตาเราแล้วครับ ตาเราแล้ว เรายังไม่ได้นั่งนะครับผม น้องหลบครับหลบไป ใครซื้อแฉลงหรือเปล่าครับผม แล้วก็ปืน เราก็ช่วยมากไม่ได้นะครับ ไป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 เราก็ยอมโดนนะ เพราะว่าเราโดนไม่ได้นะครับ ออกไปครับไม่ต้องห่วงพี่คิวออกไปออกไปออกไป น้องบอกว่าหมอที่มาช่วยใช่ครับ แต่ว่าน้องเอ่อ นักแต่งเพลงไปช่วยอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง อ่าไม่ทันครับ คือน้องนักประพันธ์น่ะ น้องถ่วงเวลา hunter ได้นะครับ น้องไปช่วยฝั่งโน้นนะ โอเคครับ รีบไปครับผมรีบไป เอ้าน้องฮันยอมแพ้ครับ แบบนี้เราได้ออก เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ขอบคุณ ถ้าถามพี่คิวพี่คิวเห็นนักประพันธ์วิ่งมาจากไก่โหเลยครับผม ส่วนน้องหมอนี่ ก็มาช่วยแหละ แต่น้องออกตัวช้าไปนิดนึง